สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรพิเศษนะครับ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องให้ได้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องมารีวิวให้ดูนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของ iPhone ที่ต้องบอกว่าน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้นะครับแต่ว่าขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว ซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็คือ iPhone 15 Pro นะครับในเรื่องของราคาแล้วก็โปรโมชั่นต้องบอกว่าลดราคาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมแบบนี้ใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone 15 Pro มาใช้งานแล้วรอให้ลดราคานะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้มาลองดูข้อมูลล่าสุดกันนะครับว่า iPhone 15 Pro นั้นราคาล่าสุดเป็นอย่างไรทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตในเรื่องของสเปคนะครับ iPhone 15 Pro ต้องบอกว่าเหมือนกันทุกอย่างกับทางด้าน iPhone 15 Pro Max นะครับกล้องหลัง 3 ตัวเหมือนกัน ด้านหน้าเหมือนกันนะครับสเปคตัวเดียวกัน ต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone รุ่นนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ไม่อยากจะได้จอใหญ่มากนักนะครับสามารถยัดใส่กระเป๋ากางเกงได้แบบสบายๆแล้วก็ใช้งานมือเดียวได้ค่อนข้างดีนะครับด้วยขนาดหน้าจอที่ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แต่ว่าคนที่ชอบจอใหญ่นะครับก็แนะนำให้ไปเลือก 15 Pro Max นะครับราคาของ 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro ปัจจุบันต่างกันเกือบ 10,000 บาทเลยนะครับนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะแนะนำให้เลือกเป็น 15 Pro จะดีกว่าหรือว่าจะคุ้มมากกว่านะครับคลิปวันนี้นำราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือนหรือว่าส่งท้ายเดือนสิงหาคมนะครับมาอัปเดตให้ได้ดูกันสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 15 Pro นะครับเป็นราคาก่อนที่จะมีการเปิดตัวแล้วก็วางขาย iPhone 16 Series ในช่วงต้นเดือนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งถ้ารุ่นใหม่ออกมาแน่นอนว่ารุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะเป็น 15 Pro Max 15 Pro ราคาก็จะลดลงไปอีกนะครับยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือว่าไม่พลาดโปรโมชั่นของ iPhone ที่มีการลดราคาพิเศษไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 15 Pro นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 26 สิงหาคมปี 2024 มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ เป็นร้าน LazMall ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้รับสินค้าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 15 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple วันนี้มีการจัดโปรโมชั่นลดราคา Payday นะครับ ซึ่งก็จะลดราคายาวไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม แจกคูปองส่วนลดแล้วก็มีส่วนลดให้หลักหมื่นเลยนะครับ แนะนำลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเช็คราคาไปเช็คส่วนลดก่อนได้ จากราคาปกติ 41,900 ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 36,899 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตการผ่อนชำระนะครับ ซึ่งเขาก็ให้เราผ่อนสูงสุด 10 เดือนนะครับ ผ่อนแบบไหนเราก็เข้าไปเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงินสำหรับสีมี 4 สีนะครับ ความจุมี 4 ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันเลยนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ ราคาน่าสนใจเช่นเดียวกันสำหรับ iPhone 15 Pro นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งร้าน iStudio ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้า แต่แนะนำนะครับให้มาสั่งผ่านทาง Lazada จะได้ราคาพิเศษ แล้วก็มีคูปองส่วนลดสามารถใช้ลดราคาเพิ่มได้นะครับ จากราคาปกติ 41,900 ร้านนี้ลดราคาเหลือเพียง 36,500 บาทนะครับ ถ้าใช้คูปองราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 34,000 ถึง 35,000 เท่านั้น ลองกดเข้าไปดูคูปองก่อนได้นะครับสำหรับแคมเปญ Payday จากทาง Lazada มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ความจุมี 4 ความจุ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro จากทางด้านแอป Lazada ในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมนะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูส่วนลดได้นะครับ ทั้งจากร้าน Apple แล้วก็ร้าน iStudio ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ iPhone 15 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับ ร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างเช่นเดียวกัน จากราคาปกติ 41,900 ลดราคาเหลือเพียง 36,899 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้สำหรับสีมีครบทุกสี ความจุมี 3 ความจุนะครับ 128 512 กิกะไบต์แล้วก็1เทราไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับสำหรับ iPhone 15 Pro ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 41,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 36,500 บาท วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้ แต่ว่าในส่วนของสีร้านนี้มีเฉพาะสีธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ความจุก็จะเป็น 128 กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อไปดูส่วนลดเพิ่มได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นล่าสุดในช่วงลดราคาส่งท้ายเดือนจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 15 Pro ความจุ 128 GB มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ราคาการซื้อพร้อมโปร ซื้อได้ที่ราคา 27,700 ถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีกประมาณ 1,500 บาท ถ้าใช้ส่วนลดราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 26,200 บาทประมาณนี้นะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับ ซื้อ iPhone 15 Pro ได้ที่ราคา 27,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1499 ราคา 28,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 30,300 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ การย้ายค่ายนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้า dtac แบบรายเดือนอยู่แล้ว ก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 15 Pro ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 26,700 ย้ายค่ายลดให้อีก 1,000 นะครับ เหลือ 25,700 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุสำหรับสีก็มี4สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของ AIS หรือว่าถ้าอยากจะไปซื้อด้วยตัวเองไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 15 Pro นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 26,700 ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สีนะครับความจุมี 128 กิกะไบต์เท่านั้น สั่งออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 25,700 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อ iPhone 15 Pro ได้ที่ราคา 37,700 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 28,700 โปร 1199 ราคา 30,300 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 30,300 บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,284 บาท โปร 899 ราคา 31,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 32,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 27,700 ย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ราคา 26,700 บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 27,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท แล้วก็โปร 1199 ราคา 29,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือนนะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 30,800 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ถ้าเป็นโปร 899 ราคา 32,300 โปร 699 ราคา 33,400 ราคาเครื่องเปล่านะครับ ขายอยู่ที่ 36,900 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro นะครับ เป็นโปรลดราคาส่งท้ายเดือนสิงหาคม ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลย ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ